บางทีเสาร์อาทิตย์ตื่น8 โมง
เอาละตอนนี้ถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนักเรียนป
แปด
.5 นะคะที่ไม่สามารถนะคะในการสอนในการเรียนออนไลน์ได้นะคะ สวัสดีสำหรับ 10 คนตรงนี้นะคะณัฐพลณัฐดนัย พิมรพัฒน์ณัฐภาษานะคะปลายขวัญ
อาร์ตี้เอามือทำได้แล้ว ไอ้ทอดสด
ณัฐพงศ์นะคะ พิมรพัฒน์ภาวัฒน์เมธาวันสุชาวดีนะคะ ตรงนี้ <laughs> เอาละครูจะทำการหน้า 48 นะคะปึ๊บ โอเค Open ชึบ ยอมไหม ก็คืออันนี้
ยอม
ยอม มันยอม นั่น เราไปแชร์กัน ชึบ
แชร์แชร์
ปุ๊บ มาแล้วครับ
แชร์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 
มาแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ มาแล้ว
แล้วก็
หายไปไหนล่ะ
A B C ต่อใช่ไหมครับ
อะไรนะ
แล้วก็ A B C ต่อใช่ไหมแล้วก็วงเล็บมันนั้น
อ้าว หายไปไหนอ่ะ
เหมือนเดิม
อ้าว หายไปแล้ว แป๊บนึง
ติ๊งหน่อง
อ้าว โจทย์หายเฉย
กูก็แค่เรียนในนี้ไม่ได้ก็เรียนในไลน์ก็ได้นะ
เรียนในไลน์ครู save ไม่ได้ค่ะ เรียนในไลน์ครูอัดคลิปไม่ได้ ครูต้องเรียนในนี้
อืม
มันมีข้อจำกัดในไลน์มันไม่สามารถทำได้ ทำได้ค่ะ แต่ทำได้ไม่ดีเท่าซูมนะ มันจะมีอาการกระตุกกุ๊กกุ๊กอยู่ หน้าอะไรนะ ลืม อุ้ย นี่อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย
โอ้ตาลายจะอ้วก
ใช่ เห็นใช่ไหม หนูเห็นใช่ไหม เนี่ย
เรียน
เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ชื่อ เห็นปะ เนี่ย
ครับจะอ้วก
ใครส่งงานมาก็จะมีชื่อ เห็นเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยที่ส่งงานมาครูจะเก็บแบบนี้เลยนะเนี่ย
ไหน ดูชื่อตัวเอง
ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตรวจนะ ย้ำนะ ไม่ได้ตรวจนะคะ เหตุผลที่ไม่ได้ตรวจเพราะว่ามันอาจจะตรวจ2รอบไง เดี๋ยวในหนังสือหนูก็ต้องตรวจอีก
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
เอาหาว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 เอารีบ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  อาร์ตี้ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ย มาหาวได้ยังไงล่ะครับ
อ่ะ
นี่มา2รอบแล้ว มา2รอบแล้ว อันนี้ยังไม่ขึ้น
โอ้โหครูอะไรอยู่ข้างหลังครับ
อะไรอ่ะ
อะไรข้างหลังอะ
อะไรอ่ะ เธอจะทำอะไรอย่างนี้
มีอะไรข้างหลังไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
มันเงาดำๆอ่ะ
จริงดิ
อาร์ตี้พูด
อาร์ตี้อย่าทำอย่างนี้ อยู่คนเดียว นะคะอย่ามา
อยู่คนเดียวฮะ
ครับอยู่คนเดียวครับผมอยู่คนเดียวครับ
มันแค่พื้นหลัง มันแค่พื้นหลังมันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรและถ้าเกิดมันมีก็อย่าบอกว่ามี
มี
กลัว
ใช่
แล้วก็แฮ
นะครับมันกลัว
เอ่อเดี๋ยวเจอเดี๋ยวครูเจอเดี๋ยวครูเจอ
น่ากลัว
เจอในห้องน้ำผีห้องน้ำออกมาจากส้วม
อะไรเนี่ยมาพร้อม มา พูดเล่นอยู่นั่นแหละเส้นตรงนะคะหรือส่วนของเส้นตรงเส้นตรงก็คือเส้นที่เป็นลูกศรสองข้างนะ
ครับ
เส้นตรงก็คือเส้นที่เป็นลูกศรที่มีสองข้างส่วนของเส้นตรงก็คือเส้นที่ไม่มีลูกศรเลยนะคะให้รู้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยมาทัดมาทำไม ลบออกก่อนจุ๊บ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 มันสกปรก ว่าแต่ละคู่เนี่ยขนานกันหรือไม่ เฮ้ยให้เราทดสอบว่ามันขนานกันไหมนักเรียนครับเมื่อกลางวันน่ะเราขนานกันเพราะว่า เขากำหนดมาให้ถูกไหม เมื่อกลางวันขนานกันเพราะกำหนดมาให้เนื่องจากเป็นมุมแย้งมันเท่ากันใช่ไหมแต่คราวนี้เราต้องมาอธิบายว่าอ่ะก็ในเมื่อมันเท่ากันอ่ะ มันก็ต้องขนานกันเอางงไหมเนี่ย งงไหม เมื่อมุมมันเท่ากันมันจึงขนานกันนี่ เมื่อมุมมันเท่ากันมันจึงขนานกัน มาพิจารณาเห็นเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ชึบ ลากเส้นเนาะต่อมาค่ะ เส้นคู่ที่เขาให้เราพิสูจน์ก็คือเส้นตรง AF กับเส้นตรง GL เขาถามว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันไหมคะ นักเรียนคิดว่าขนานกันไหมคะ อุ้ยอีก10 นาที อุ้ย
ขนาดครับ
ขนานครับถูกต้องนะครับมันขนานกันนะครับ ให้ใส่สัญลักษณ์นะครับ เป็นลูกศรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
ครับ
ขนานกันนะครับ แล้วมาอธิบายนะครับ อธิบายครับว่า AF ครับโอ้ยใครมาสิงครูป่ะเนี่ย ขนานครับ นี่นะครับ GL ครับ
วิญญาณร่อน
แต่ ขนานกันเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามัน
เพราะ
เท่ากัน
ว่า
มันแย้งกันครับ
ใช่ถูก เพราะมันมี
โอ้ไม่มีใครตอบคนเลยเหรอ
มุมแย้งโอ้โหอาร์ตี้สมควรที่เรียนทุกวันนะคะเนี่ยดีมากนะคะ เพราะมันมีมุมแย้งที่เป็นยังไงคะ
แย้งนี่มัน
ที่มันเป็นไง
ที่ มัน
เนี่ย มุมแย้งมันเป็นไงตอนเนี้ย
เป็น
มันมีค่าเท่าไหร่มุมแย้ง มีค่ะ
เป็นคู่ขนานกัน
มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็น ขนานกันครับ
75กับ75เนี่ยมันเป็นยังไงกัน
มันเท่ากัน
อ๋อมันเท่า
มันเท่ากันมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน
ที่ จะ
ที่ เดี๋ยวไม่ต้องที่แล้วจบแล้ว มันเท่ากันที่75ไง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
แค่คนเดียวนะ
ก็เสร็จแล้วไง
เสร็จไวยัง
ไว
โอ้โหสุดยอดเลย
มีแค่นี้ สุดยอดไหม
อืม
ครูถึงบอกว่า10นาทีพอไงเริ่มต้นค่ะหาเส้นตัดขวาง
แรง วิก็ได้ครับครู
เส้นตรง SX เป็นเส้นตัดขวางครับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ
ต่อไปนะครับครูมาไว้กด
หา คู่ขนานนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูครับ
เส้นตรง GL นะครับกับเส้นตรง MR นะครับคำถามคือมันขนานกันหรือไม่ครับ ขนานกันไหมครับ
ขนาน ไม่ค่ะ
ไม่ขนานเหรอเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันไม่เท่ากัน
โอ้โหชื่นใจ เยี่ยม ปรบมือไม่น่าเชื่อ
ตบมือ
เขียนไปเลยนะครับ G L แล้วก็มีลูกศรข้างบน2หัวปุ๊บปุ๊บ ไม่ขนานกันนะคะไม่ขนานกันอ๋อไม่กันดิ ไม่ขนานกับใช้คำว่ากับดีกว่า M R
ถั่วต้มครับถั่วต้ม
G เส้นตรง GL ไม่ขนานกับเส้นตรง MR เพราะ นี่ เพราะมุมแย้ง เป็นไงคะเมื่อกี้พูดแล้ว
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันโอ้โห ชื่นใจอ่ะ สมแล้วที่เรียนนะคะ
ชื่นใจชื่นใจชายเย็น
ชื่นใจไทยแลนด์ยิ่งกว่ากินเป๊ปซี่3ขวดอีกนะคะเสร็จอีกหนึ่งข้อค่ะ ไปข้อ3ค่ะถึงบอกวันนี้เล่นเกมได้ ชึบ มา
โอ้อันนี้
ข้อที่3
10 วิเสร็จแล้วครับครู
เต้นตัดขวางก่อน เส้นตัดขวางอะไรอาร์ตี้เอาให้ชื่นใจ
เคกับคิวครับ
อ่านให้ถูก KQ ไปเลยไม่ต้องกลับ KQ นะคะ คู่ขนานค่ะ จึ๊บเส้นคู่ นี้
P K V
ขนานกันหรือไม่
แล้วก็ M M X
ขนานกันหรือไม่ขนานกันหรือไม่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เพราะ
มันไม่เท่ากัน
ว่า
อะไรไม่เท่าอะไรไม่เท่า
มันไม่เท่ากัน
พูดให้ครบ
เส้นครับ
อะไร
อ๋อ
ไม่ถูกใจคราวนี้
ความสูง
อะไร
อ๋อเพราะว่ามันไม่
องศา เค กับ
มันคืออะไรเนี่ย
เคเหรอคะ
มุมอะไร
เคกับ
องศา
มุมอะไร
มุมแย้ง
มุม
มุมแย้งไม่เท่ากันมาบอกเขาค่ะ
มุมมันแย้งไม่เท่ากันครับ
เส้นตรง PV ชุบชุบเป็นลูกศรสองข้างนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ ขนาน กับ เส้นตรง WX เอ๊ะ เรียกว่า W หรือเรียกว่า W คะ หนูเรียกว่าอะไรคะ
W ค่ะ
W
W ค่ะ
W อ่ะ W X โอเค เพราะอะไรคะ เมื่อกี้พูดแล้ว ทบทวนอีกทีหนึ่ง เพราะ
เพราะมุมแย้งไม่เท่ากัน
ถูกต้องค่ะ เพราะ มุมแย้ง ไม่ เท่ากัน นี่แค่นี้เอง และข้อสุดท้ายของเราค่ะ กับเวลา 4 นาทีที่เหลือค่ะ ไปค่ะ หาเส้นตัดขวางให้เจอ อ๋อที่เส้นตัดขวางคือเส้นตรงอะไรครับ
R R H
อ่ะ ทำไมสั้นจังอะ
R N ครับ R
แค่นี้เห รอ
R H
เอ้ย
T N
เอ้ย ไม่ใช่
RN
R N
ต้อง RN ค่ะ ยาวไปเลย อ่านหัวอันนึง อ่านท้าย อันนึงอย่างนี้
R N N
ใช่ แต่ถ้า RS สั้นไปนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นคู่ขนานค่ะ ปึ๊บ ขนานกันหรือไม่ขนานคะ ให้ดูจาก
ขนานค่ะ
ขนานกันเพราะ
สีฟ้าลา
อะไรล่ะ
มุมแย้ง
มุม
มุมยังเท่ากันค่ะ
เอ อชื่นใจไทยแลนด์มา
ชื่นใจ ชื่นใจไทย ไทยเลย
เส้นตรงส่วนของเส้นตรง GL นะคะ ขนานนี่สัญลักษณ์ปันจุ๊บๆอย่างนี้ เป็นเครื่องหมายทับ2อันนะคะ
EL
แล้วก็ DI แล้วก็ขีดแบบไม่มีลูกศรนะคะ เพราะ มุมแย้ง มีขนาดเท่ากัน นี่ไง โอ้โห เสร็จเรียบร้อย พี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จอย่างรวดเร็ว สำหรับนักเรียน 12 คนนะคะที่เข้ามาเรียน แต่ตอนเล่นมีกระจึงหนึ่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวครูไป stop Facebook สักครู่